ค่ะ Moon Journey นะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปซื้อต้นคริสต์มาสกันนะคะ เดี๋ยวเราออกจากบ้านกัน ตอนนี้เวลา 8:30ค่ะ เราไปแต่เช้าเพราะว่าเราจะได้เลือกต้นที่มันสวยๆนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ออกจากบ้านนะคะ ไปซื้อ ต้นไม้กันที่ร้านต้นไม้ค่ะ
นี่คือหมู่บ้านเยดอฟนะคะ เส้นทางที่จะเดินไปที่รถไฟทุกวัน ถ้าเกิดไปรถไฟนะคะเราจะเดินทางเส้นทางนี้ เดินลงเขา
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะแลนดี้ เป็นสถานที่ที่เราจะมาซื้อ ต้นไม้กันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้กันนะคะข้างนอกเลยค่ะ ต้นคริสต์มาสจะมีหลายแบบนะคะ อย่างแบบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นใบแบนๆนะคะ แล้วก็ไม่มีหนาม แต่ว่ากลิ่นก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นอีกแบบหนึ่งกัน อีกแบบหนึ่งจะเป็นสีนี้นะคะ อันนี้ก็กลิ่นไม่ค่อยแรงแต่ใบเขาจะแหลมนิดนึง เนี่ยค่ะ ใบแหลมแบบนี้ นะคะ ต้นที่เราเลือกเนี่ยจะเป็นต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เนี่ยใบก็แหลมเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากลิ่นเขาอะค่ะจะแรง กลิ่นเขาจะหอม เวลาใบเขา แห้งแล้วเอาไปไว้ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหอม เราเลยเลือกต้นนี้ ที่นี่คือแลนดี้นะคะ ที่ที่เราสามารถที่จะมาซื้อต้นคริสต์มาส ได้ที่นี่ ส่วนหน้าร้อนเราก็จะมาซื้อ พวกพันธุ์พืชต้นไม้อะไรที่นี่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูของตกแต่งข้างในกันนะคะ อันนี้คือของตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ ที่เรามาซื้อได้ที่นี่เหมือนกัน เอาสีไหนดีคะ สีนี้สวยไหมอะ สีนี้ สีนี้ เอาสีนี้แล้วกันนะ เอาสีนี้ค่ะ ทั้งหมดคือของตกแต่งคริสต์มาสต้นคริสต์มาสนะคะ ข้างนอกเนี่ยก็คือ ยังมีของอีก เยอะเลย อันนี้คือต้นที่เราจะเอากลับบ้านนะคะ ต้นใหญ่มาก โอเค Merci vielmals ตอนนี้เขาก็เอาต้นคริสต์มาสที่เราเลือกนะคะ จะห่อให้เรากลับบ้าน โดยใช้เครื่องอันนี้ค่ะ ห่อ
Ist ja richtig Arbeit, hä?
Okay.
Ja.
นั่นไง เรากลับบ้านได้แล้ว
So.
Merci vielmals, supi.
Danke Ihnen.
ต้นนี้เป็นของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะไปใส่รถให้เรา วันนี้เราเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านกันนะคะ เราใช้อีกเส้นทางหนึ่ง ทางนี้จะไปถึงบ้านเนี่ยก็จะไปข้างหลังบ้านเรานะคะ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางลัด แต่ว่าจะขึ้นเขาหน่อยนึงนะคะ ข้างนอกเป็นหมอกนะคะ หมอกค่อนข้างหนาเลย เพราะว่าแดดมาทำให้น้ำแข็งละลาย พอน้ำแข็งละลายก็กลายเป็นหมอก ถ้าเราอยู่ที่สูงกว่านี้นะคะ เราจะมองข้างล่างเป็นทะเลหมอกเลยค่ะ สวยไหมคะ ทางกลับบ้านเรา ทางกลับบ้านสามารถใช้ทั้งหมดประมาณ 4 เส้นทางนะคะ ว้าว หมอก ถ้าหิมะตกหนักมากๆเนี่ย ถ้าหิมะหนาแถวนี้มากๆเนี่ย ที่นี่ก็สามารถที่จะเป็นลานสกีได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ยก็จะเป็นชัน เป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือน่าจะเล่นหิมะได้ อยู่จากหลังบ้านนะคะ เดินจากบ้านประมาณสักไม่ถึง 10 นาทีค่ะ เป็นถนนที่เราใช้เดินประจำ เวลาเราเดินออกกำลังกาย ก็จะใช้เส้นทางนี้บ้างบางครั้ง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ใช้เส้นนี้แหละค่ะ จะถึงแล้วค่ะ นี่เดอะดอก ถึงบ้านแล้วค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ